กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ สอง ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ทางรายการขอเชิญชวน น้องๆที่ขี่ Yamaha อาร์ สิบห้า และ Yamaha อาร์ สาม เข้าร่วมกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ Yamaha Sports Rev and Ride R Series Journey กิจกรรมที่จะชวนชาวรถสปอร์ตที่มีจิตวิญญาณ รักในการท่องเที่ยว บนเส้นทางถนนสายเรียบ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะพาชาว Yamaha อาร์ สิบห้า และ Yamaha อาร์ สาม บุกลุยเส้นทางเร้าใจ สอง วัน หนึ่ง คืน กระซิบนิดนึงนะคะ Yamaha จัดเต็มตลอดกิจกรรม จริงแท้และแน่นอนเชียวล่ะค่ะ กำหนดการเดินทางในวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นเส้นทางที่ชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ไปจนถึงภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ ถือว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามเชียวล่ะค่ะ กิจกรรมภายในทริปนะคะ ทาง Yamaha จะพาไปทานร้านอาหาร ไปมานะคาเฟ่ที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ขี่กันยาวๆเลยล่ะค่ะ ขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ขึ้นไปถึงเพชรบูรณ์แล้วนะคะ เราก็จะไปแวะร้านอาหารครัวปอป่า ที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ฮันแน่ รอฟังที่พักกันใช่ไหมคะ ทาง Yamaha จัดที่พักไว้สำหรับชาว Yamaha อาร์ สิบห้า และชาว Yamaha อาร์ สาม ไปพักกันที่สเตชันภูทับเบิก หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมระยะทางในการเดินทางครั้งนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เร้าใจไหมล่ะคะ Yamaha จัดเต็มกันเลยทีเดียว เพียงคุณผู้ชมที่ใช้รถ Yamaha อาร์ สิบห้า และ Yamaha อาร์ สาม สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Yamaha Society Thailand ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ รีบๆจองกันนะคะ เดี๋ยวจะเต็มแล้วอดไปค่ะ สักนิดก่อนปิดท้ายรายการในช่วงที่สองนั้น เรามาทำความรู้จัก Yamaha อาร์ สิบห้า Connected กัน ซึ่งเป็นรถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งในประเภทของรถสปอร์ต ภายใต้แบรนด์ Yamaha Yamaha อาร์ สิบห้า Connected มาในคอนเซปต์ Born to be One เร็วดังใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง เท่ดุดัน สปอร์ตในทุกองศา อาร์ สิบห้า Connected มาพร้อมกับรุ่นท็อป อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส และมาพร้อมกับ Aerodynamic Design เอกลักษณ์เฉพาะจากตระกูล R Series ดี เอ็น เอ ล้ำหน้าอีกขั้นกับเทคโนโลยี Y Connect Application การเชื่อมต่อข้อมูลรถ ช่วยให้ผู้ขับขี่และรถเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว อีกทั้งยังตอกย้ำความเร้าใจยิ่งขึ้น เฉพาะรุ่น อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส กับระบบ Quick Shifter เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ยังมีอีกระบบที่น่าสนใจนะคะ นั่นคือระบบ Traction Control ป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง รวมถึงระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมให้คุณพุ่งทะยานไปสู่ความเป็นหนึ่ง อาร์ สิบห้า Connected และ อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สูบเดียว สี่ วาล์ว พร้อมระบบ วี วี เอ วาล์วแปรผันอัจฉริยะ เกียร์สปอร์ต หก สปีด พร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากล้อหลังขณะลดเกียร์ ให้อารมณ์การขับขี่ที่เร้าใจแบบเดียวกับซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหญ่ รวมถึง Telescopic Upside Down ระบบกันสะเทือนหน้าด้วยโช้คหัวกลับ ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ควบคุมการเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจจริงๆ และนอกจากนี้ยังโดดเด่นล้ำสมัยด้วยไฟหน้าดีไซน์ใหม่ Twin Eyes พร้อมไฟ Monofocus แอล อี ดี ให้ความเป็นสปอร์ตดุดัน สว่างชัดทุกการขับขี่ โดยมาพร้อมกับการดีไซน์ fairing ใหม่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ R Series พร้อมกันนั้นยังมีการรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล ซึ่งเป็นการรับประกันรถ ที่ไม่เคยมีแบรนด์ไหนทำมาก่อน นอกจาก Yamaha เท่านั้น
หลอมรวมทุกเส้นทาง สู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า.